ย พวงมาลัย ล่วงหล่น จากคอช้าง มันเบาบางช้างก็หา รู้ตัว ไหม เปรียบเหมือนดังชีวิต ที่ปิดไป ยอมร่วงหล่นไปได้ ไม่รู้ตัว ตายแล้วไม่ช้า คนก็เรือน เขาจะเอื้อนเอ่ยแต่ ความดีชั่ว ยามเราอยู่อย่าลืมลง ทนงตัว ไม่ต้องกลัวคนเขาด่า เวลา ตายโชคดีนะพดล ผมเกลียดไอ้ที่
ขอบพระทัยนะ
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะการรำครับพี่น้อง
มาชมการไล่ลำจากพระเอกน้องเอส เขาเป็นศิลปินท่านเดียวที่มาจากภาคเหนือหรือมาจากพิจิตรเมืองชาละวัน มานี่ไม่ได้มาทางบกเลยคนนี้
มาแล้วไง
เขามาทางน้ำเขาลอยน้ำมา
โอ้โหมายังไงวะเนี่ย โอ้โหน่าสงสาร
สิบปีที่แล้วเนี่ยมาอยู่กับศรรามเนี่ยมีเสื่อผืนหมอนใบ
โอ้ยน่าสงสาร
ผ่านไปสิบปีแล้วนะ
มีเงินมีทอง
เป็นหนี้สองล้านกว่า ซื้อรถซื้อบ้านให้พ่อแม่อยู่ น่าภาคภูมิใจมากกับพระเอกทองหล่ออเนกลาภ
โอ้เฮ้ยเขาชื่อน้องเอส เออ น้องเอสนี่ชื่ออำพรางไหม หันมาพูดอะไรไม่ใช่กับกระหม่อมไม่ได้ยิน นะ